สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ Tesla Model Y คันหนึ่งนะครับ ตัวนี้ เราติดตัวฝากระโปรงไฟฟ้านะครับ ตัว frunk นะครับ ตรงรุ่นนะครับผม เก็บงานสวยงามเรียบร้อยนะครับ เก็บงานสวยงามใส่ท่อหดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ท่อกระดูกงูนะครับ ตัวนี้สามารถ control จากในรถแล้วก็ ผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ กดปิดจากจอได้นะฮะ นะครับ พร้อมระบบดูดเหมือนเดิมนะฮะ กดสั่งเปิดจากหน้าจอได้นะครับตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ ทางร้านติดตั้งมีอยู่แล้ว กันรอยให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ ครับ มีชุดดีๆโปรโมชั่นอยู่นะครับของทางร้านนะครับ ทั้งมือจับตัวฟลังนะครับ ไฟท้ายมีให้หมดนะฮะตัวนี้ อีกรอบนะตัวนี้ โอเคนะครับ สาธิตประมาณนี้นะครับ frunk Tesla Model 3 Model Y นะครับ ตัวนี้เป็นของ Model Y นะครับผม ตรงรุ่นนะครับ ไม่มีดัดแปลงนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ